หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอ๊ะ
อุ้ยหนักนะ
หนักหนักโอ้โหโอ้มันหนัก ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะจ๊ะไม่ใช่จ้ะวันนี้ไม่ใช่วันตรุษจีนและวันนี้คือวันที่ KOT GREEN จะมาทำอาหารจีนนี่ดูขนาดโต๊ะยังเป็นสีแดงเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าจะทำอะไรซึ่งวัตถุดิบหลักของเรานะเป็นตัวนี้ นี่จะเป็นหมึกตัวนี้เลยโอ้โหมือสั่นมือสั่นถือแล้วมันมือสั่นนะ
หนักหนักเกิน
ตรงนี้นะคะจะเป็นบุกรูปปลาหมึกนี่
เอ้ย
อ้าวไอ้ต้า
เอ้ย
โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ
กูมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
ไม่ว่าจะคลิปไหนกูก็ต้องถ่ายกับมึงถูกไหม
ไม่ใช่แค่คลิปช่องพี่ช่องผมก็มีแต่ถ่ายกับพี่
ก็คือวันเนี้ยพี่ปูไปถ่ายกับแป๊ะ mr.pued ไม่สบายเด็กเคก็ไปถ่ายคนเดียวอูนั่งจัดงานพี่เมย์ก็ทำงานเหลือใคร
อ่า ผมมาถ่ายช่องพี่แล้วโอเคผมกลับบ้านได้
โอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ วันนี้นะ
อ่ะ
เออเมนูจีนทำเป็นเมนูหมึกกรุบซึ่งวัตถุดิบต่างๆก็คือเราเตรียมไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายอันนี้จะเป็นซอสเห็ดหอมน้ำปลาอันนี้จะเป็นชวงเจียนะจริงๆเราผสมชวงเจียไปกับพริกเสฉวนเป็นพริกหอมแห้งซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันนี่แหละแล้วก็อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูแห้งส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันงาแล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนข้างในมันจะมีเป็นพวกห้วยซัว เกากี้เงกเต็กชวงเกียงเสกตีแล้วก็ตังเสียม
อ่ะ หมึกกรุบภาษาจีนเรียกว่าอะไร
แล้วก็จะมี หมึกกรุบภาษาจีนเรียกว่า <laughs> อะไรนะอะไรนะ
脆皮鱿鱼语。
เจ้าพี่ยงงี้ ใช่ไหมวะทำไมไม่เรียกไอ้บอสมาวะไอ้บอสมันพูดภาษาจีนได้
เฮ้ย
脆脆鱿鱼，脆脆鱿鱼。
ได้ที่เยอะหยี
เส้นซิงยงอีถูกไหม
พ่อมาเถอะป่ะ
โอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขั้นตอนแรกที่เราจะทำเราจะมาผัดพริกหม่าล่าก่อนแล้วส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะลวกทีหลังมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผัดพริกหม่าล่าผัดยังไงตั้งทะเลยจ้ะตั้งทะเลย
นะฮะ
วายเบาๆเนี่ย
เฮียกินปากเข้ากระทะอี
โอ้ยไปนั่งเฉยๆไปอย่างแรกเลยเราจะใส่เป็นน้ำมันพืชลงไป
รู้ได้ไงอาจจะเป็นน้ำมันหมูก็ได้
ไม่ใช่อันนี้เป็นน้ำมันพืช
เอา
เอาเอาตาเร็วมา
เฮ้ย
อ่ะจะคนเหรอ
ต้นตาคือคน
อ่ะร้อนยัง
รอแล้ว
อ่ะร้อนแล้วประมาณหนึ่งแล้วใส่ตัวนี้ลงไปอันนี้เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนผัดให้มันมีกลิ่นหอมมาสักนิดนึงก่อนนี่ชวงเจียอันนี้เริ่มหูหอมแล้วใช่
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮีย
เยอะ
พริกไทยทั้งบ้านเลยมั้ง
อืมจริงๆมันจะมีน้ำมันอันนี้น้ำมันงาอีก
พริกไทยแห้งชัดๆไม่กิน
ใช่ โหกลิ่นมาแล้วกลิ่นนี้แหละใช้เลย
เชี่ยไม่ได้กินโควิด
ในสตูดิโอ HI-END นะมีคนเป็นโควิดคนหนึ่งนะไล่กลับบ้านไปแล้ว
เนี่ย ผมไม่ได้กินใช่ไหมละ
ใจวิวเนี่ย อ่าแสดงว่าได้กลิ่นแล้วนี่
ไม่เจ็บคอ หมึกกรุบเขาทำมาจากปลาหมึกหรือว่าเขาทำมาจากอะไร
โอ้ ทำมาจากบุกจริงๆอ่ะเคยเห็นไหมมันจะมีบุกกับเส้นแก้ว
อ่ะ
มันทำมาคนละอย่างกันนะเส้นแก้วมันจะสกัดมาจากสาหร่ายเออสาหร่ายสีเข้มในทะเลแต่ว่าส่วนบุกอ่ะจริงๆมันเป็นเหมือนอ่าพืชที่เป็นหัวคล้ายๆพวกมันพวกอะไรเงี้ยอยู่ใต้ดินเออเขาจะสกัดมาจากตัวนั้นเอาจริงๆนะบุกมีประโยชน์นะใครกินบุกนะสามารถขับสารพิษในเลือดได้ลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือดลดน้ำตาลในเลือดคนที่เป็นเบาหวานนี่สามารถกินได้เลย
อ่ะ อ่า อ่า แปลว่าคนที่กินคือจะไม่อ้วนเลย
ใช่ลดน้ำหนักได้แต่สามารถเพิ่มพลังงานในร่างกายได้สามารถช่วยในการขับถ่ายได้ด้วย
แต่เข้าใจไหมว่าคนเขาลดน้ำตาลเขาลดน้ำหนักอะไรกันใครเขากินหมดนี่
พี่
เพราะเขาจะลดให้พี่ได้อยู่
กลิ่นมายัง
มาแล้ว
กลิ่นเริ่มมาแล้วตอนนี้นะฮะเราจะใส่เป็นตัวนี้พริกหมาล่าตัวนี้จะมาจากจีนเลยหรือเปล่า
เราลองให้คนอื่นชิมแบบไม่ต้องอะไรแล้วใส่แต่พริกเลยให้คนอื่นกินเลย
โอเค เขตประเวศของไทย
ฮะอะไรนะ
<laughs> ไม่ตอนแรกบอกเขาแบบว่าอันนี้มาจากจีนดูเป็นภาษาแบบภาษาจีนอะไรเต็มเลย
อ่ะ
พอมาอ่านข้างหลังอ๋อเขตประเวศ
นำเข้าหรือเปล่า
อ๋อนำเข้าหรือเปล่า
นำเข้า
ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเออว่ะ
เออนำเข้า
ผู้ขี่
โอเคอันนี้ของจีน ขอดมกลิ่น
อย่ามันแหละดิ
อ๋อเออโอ้อันนี้ โอ้อันนี้อันนี้ต้องระวังนะ
ไม่ผัดเองเลยแล้วเดี๋ยวขาด
อ๋อโอ้โห
ใครบอกให้ใส่หมดซองพร้อมกันมันก็ฉุนดิ
ก็อย่าหายใจเข้าดิ จริงๆมันต้องผัดหมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้าวไม่กินแล้วหนึ่งคนอ่ะ
นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆเวลาเขาผัดพริกหม่าล่านะมันจะใส่น้ำทีหลังแล้วมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเดือด
จีนี่ชงชิงชิงนี่หัวใจ
ๆอ่าแล้วตากล้องกูเอาผ้าปิดจมูกไว้แล้วเรียบร้อย
ชงชิงช่างช่างเชียชิงชงช่างช่างมาเราจะมาทำการพิกระทะ
<laughs> อย่า
อุ้ยหนักนะ
หนักหนักแต่ก่อนที่เราจะไปคลุกกันนั้นอ่ะเราจะต้องกรองทุกอย่างออกให้มันจะได้เหลือแต่น้ำผัดเอากลิ่นเอาพริกไงเอาไม่เคยกินหมึกกรุบเหรอในซองมันไม่เห็นมีพริกอะไรเม็ดๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย
เอา เอ้ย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 รถไฟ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 
ปูนปูน เอาเอาขับ ขับทำไม
กินไม่ทัน
มึงขำกับมุกอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อ่ะต่อไปเราจะใส่ส่วนผสมนะพอพริกมันเข้ากันได้ดี
น้ำปลา
มันจะมีน้ำปลาน้ำตาลนะฮะแล้วก็ซอสเห็ดนางรมเอ้ย
เห็ดหอม
ไม่ใช่
ซอสเห็ดนางรมก็มา เฮ้ยทุกคนมาฟังเสียงใกล้ๆมันเป็นเสียงปีปีอ่ะ
มีปี
ปีปีไหม ปีปี
ไอ้ปีปีหรือมันจะไหม้หรือเปล่า
ไม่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 
แต่อันนี้มันข้นจัดจนแบบมันจะมีน้ำออกมาให้จริงเหรอ
มีมีโหว่าโอ้ไม่กูดอ่ะจริงๆใส่น้ำอีกนิดนึงนะเนี่ย
น้ำลายได้ปะ
ไม่ได้เอาน้ำมาให้พี่ประมาณนี้ได้ไหมเอาให้พี่หน่อยโอเคมาทุกคนตอนนี้นะฮะเราคนซอสหม่าล่านะเดี๋ยวอีกสักประมาณห้านาทีเราจะเพิ่มน้ำไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อเจือจางความเข้มข้นของมันลงเพื่อที่จะได้กรองเอาแต่น้ำของมันออกมาได้ตอนนี้ก็รอไปก่อนดูความเข้มข้นใกล้ๆ อือหือ ไปไปเจอกันอีกทีตอนกรอง ยังไม่ได้ลวกนะนี่
ได้
<laughs> ยังไม่ได้ลวกหิว <laughs> หิว
สามนาทีมาแล้วได้ครับ
อ๋อ เขาเขาดีอ่ะ อ้อมา อร่อยว่ะ โหข้นจัดเลย
ตอนนี้เหอะต้มอ่ะ
รอน้ำเดือดไม่เห็นเหรอ
ขอท้องเสีย
ดู ดูหม้อเดือดยัง แต่ตอนนี้นะฮะเราจะต้มน้ำตรงนี้ก่อนให้เดือดแล้วเราจะลวกตรงนี้รอบละห้านาทีแล้วเราจะพักใส่นี่แล้วส่วนตัวนี้นะฮะเราจะเอามากรองเอาแค่ตัวน้ำซอสนะมาคลุกกับไอตัวเนี้ยไอตัวที่ลวกเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาตักใส่ถาดอันนั้นอุ้ยเสื้อในใครวะ
ของพี่หมิงนี่
<laughs> เสื้อในโอเคเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคมาทุกคนตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไอตัวเส้นนี้ลงไปอันนี้ล้างมือแล้วนะอย่าว่านะ
ยอล้างมือในมือสกปรกดำขนาดนี้
กูดำอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้โหจริงๆโหกี่รอบเนี่ยอ่ะอีกอีกอันไป
กี่รอบพี่ก๊อต ไม่แล้วทำไมพี่ต้องน้ำแข็งเย็นมาด้วยเนี่ย
ต้องน็อกน้ำเย็นเลยถ้าเกิดลวกเสร็จแล้วอะ
ไม่ผมอยากรู้ว่าต้มเสร็จปั๊บแล้วเราวางใส่น้ำปกติเฉยๆเลยอย่างเนี้ย
น้ำปกติเหมือนตอนน้ำเย็นจัดต้องให้มันอุณหภูมิลด ลงมาเลย
เพื่ออะไรมันมี ไม่มันช่วยอะไรอยากรู้
โอ้โหแม่งก็ถามเชิงวิชาการกูจะไปตอบได้ไหมเล่า
เอ้า
เดี๋ยวทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเราจะมากรองทีเนี้ยอันนี้มีอันเดียว ก็ต้องรอเหมือนเดิม <laughs> พอตักแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเส้นมันแข็งขึ้นอ่ะ
ผมว่าเส้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดได้ตอนพี่กินลองกินนี่แหละ
เปอร์เซ็นต์เดียว <laughs> ดูมันมันอยู่ไม่สุกอ่ะ ว่ามันจะไม่เละใช่ไหมแต่ว่าดูตรงหลังซองแล้วมันบอกว่าให้ลวกมันห้านาที
เอ๊ะ
เย็น เฮ้ยมันกรอบถ้าไปน็อกน้ำเย็นน่าจะกรอบกว่านี้เฮ้ยมันกรอบเลย
กรอบคล้ายๆหมูกรอบปะ
แบงค์เอามันไปเล่นดิ
ไอ้นี่มันไม่เก่งเรื่องมุกเลยว่ะเดี๋ยวผมเอาไป
อืม
train ใหม่
เฮ้ยหมึกกรุบ
เฮ้ยมึงแสดงว่าจะเปิดแบรนด์แข่งกับเขาใช่ไหม
ไม่เปิด
ขอชื่อแบรนด์ไป
หมึกกรอบ
แบบมือกรอบมันมี
เอาเยอะเหรอโอ้คิดไม่ทันอ่ะโอ้โห
ไม่ขำอ่ะคิดถึง mr.pued เลย
ไปพูดชื่อไป
แหไอ้นี่ไง
ของเขาหมึกกรุบของเรา
คิดไม่ออกคิดถึงไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดที่ไหนวะ
นอนตายอยู่บ้าน
มันไอ้นี่ผมว่าไอ้นี่มันหลุดอ่ะหินปูนในหูมันหลุดที่มันเดินเซอ่ะ
นอนตาย อ่าอ่า
เฮ้ยอันนี้คือทำมาจากอะไร
บุกเลยลูกบุกรู้จักลูกบุกปะ
แล้วพี่ก๊อตบ้างเอาเองเหรอ
ใครจะมาบ้างเองวะโหเอาไปถามซานซานได้หั่นเม็ดบุกเองไหม
เนี่ย
<laughs> อ่าอันนี้คือล็อตแรกเพิ่งล็อตแรกเลยนี่บอส
แล้วพี่ก๊อตทำรสชาติอะไร
หมาล่า
ล่ะ
ใช่
เหมือนเป๊ะ เขาต้องเรียกว่าอะไรเส้นบุกรสหม่าล่า
อ่ะ
เส้นไฮโยเจลลี่
ไฮโยนิเจหนึบ
ดี
เย ไฮโยหนึบ
อ่ะรส
หมาล่าอ่า
หม่าล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสักนึงปั๊บก็หมึกกลุ่มมัน
โอ้อันนี้พูดชื่อหมึกกรุบตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรนะชื่อยี่ห้อ
อะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อที่เราทำอ่ะ
หมึกแก่ เพราะคนแก่ทำใช่ไหม
โอ้ ย
โอ้
หมึกแก
หมึกแก่รสหมาล่า
ไม่ตุ๊ดแก โอ้ย
พริกหม่าล่าชวงเจียเครื่องตุ๋นของจีนยาจีนหมดเลย
เอ้า แล้วอย่างนี้พวกเอ่อ texture มันก็ต้อง
ไม่เขาบอกว่าเขาจะทำการกรองก่อนถึงจะเอาแต่น้ำมัน
ต้องกรองก่อน
โหจะเหลืออะไรวะเนี่ยถ้ากองอ่ะ
อุ้ยก็เหลือน้ำอยู่
พี่ลองกินดูดิ
จริงเหรอใช้มือนะพี่ก๊อต
กินได้ เหี้ยแล้วมือดำมากอ่ะ
ไม่ดำกูไปทำอะไรมา
ไปคันมา
กินไม่ต้องถึงครึ่งนะ
เอาคนจีนเขาจะคิดจะเกี่ยวอย่างนี้เหรอ
โอ้มันลงไปทั้งแผ่นแล้ว
เป็นคนไทยนี่นี่
จบไม่เท่ากันด้วยนะ
นี่อย่างนี้
อีกนิดนึงจมแล้วน่ะนั้นนะ โอ้โหมันคลุกทั้งเส้นเลยเหรอ
อ่ะลองนี่
เอาชานะชานะ
สาสีกระเสียจูเชี่ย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 ปู่ย่าไหลอู้เหรอเวอร์เตอร์ไหม
ขอคำหนึ่งครับ
แหลกไปเลย
แหลกไม่ได้
อันนั้นมันเข้มข้นมากเลยบอส
อย่าหาแหลกนะแต่ว่าเส้นมันไม่หนึบ
ไม่อันนี้มันยังไม่ลวก
เอาเอา
ยังไม่ลวก
เอาให้ผมกินเส้นดิบ คืออะไร
ก็เดินมาคีบเองเนาะ
เอ้า
จะรู้หรอ
สิบหายแล้ว
มันกินได้
งั้นผมรอทำรอกินตอนเสร็จนะ
ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะลวกเส้นอีกประมาณอู้ยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามารอกรองทีเดียวดีกว่าพอกรองเสร็จแล้วก็จะมาคลุกแล้วก็จะลองชิมสักสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคำแล้วก็จะไปแจกจ่าย
แล้วมันเผ็ดจริงด้วยนะ
โอ้ยพริกหม่าล่าจีนเลยอันนึงอันถุงนึงอ่ะเป็นหม่าล่าจีนอันนึงหม่าล่าไทย
มันไม่กินทั้งสองไปเลย
โอ้โหอันนี้ขนาดแค่ผสมแค่ครึ่งเดียวนะหม่าล่าจีนอ่ะ ยังขนาดนี้
เออเออเจอกันทำเสร็จเฮ้ยเจอกันทำเสร็จ
โอเคมาเดี๋ยวเราจะมากรองนะคะเมื่อกี้เราเพิ่งจะลวกเดี๋ยวเราจะมากรองเอาตัวนะเอาตัวเอา
จะ เอาน้ำจิ้มออกมา
เออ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 ฉลาดเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งเลยนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นใครฉลาดเท่านี้มาก่อนเลย
คือพี่ก็กินไม่ได้
เฮ้ยฉลาดจริงๆโอ้โหเอาช้อนมาทำไมเนี่ย เออว่ะ
พี่ก็กินไม่ได้
เอาว่ะโง่ <laughs> เออว่ะมันฉลาดเนาะโอ้โหมันเก่งอะไรขนาดนี้วะโอ้เกิดมาไม่เคยเห็นใครเก่งขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
แต่ละอย่างที่พี่ชมเหมือนไม่เคยชมใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องนัดโทรหาพี่ปูกับพี่ปูที่ไหนแล้ววะ ผมฟังเพลงเขา เนี่ยลิขสิทธิ์ ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
พาพี่ปูมาหัดขับรถอยู่แถวสนามบิน
นานไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
เฮ้ยเดี๋ยวขับกลับสตูเลย
เออเดี๋ยวขับกลับสตู
เพิ่งหัดขับรถแล้วหัดหัดกลับสตูเลยเหรอมากินหมึกกรุบเร็วมากินหมึกกรุบ
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวรีบไปโอเคพี่ก๊อต
คิดถึงเร็ว
เอาเอาเอาไว้ไหนนะ
ถามพี่ปูห่อให้ไปเลยไหม
แกจะกินด้วยห่อด้วย
อ๋อได้เอากล่องมาด้วยเด้อตอนนี้นะคะเราไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่ช่อง KOT GREEN จะถ่ายงานอะไรเยอะๆของเยอะๆเรามีคนห่อกลับบ้านให้ละ
พี่ปูเขาไปขายต่อนะ
ขอแบ่งไว้ถ้วยหนึ่งเอาไปผัดกับหมูได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว อันนี้ช่องกูนะนี่
ไม่เป็นนะไม่พี่เอาเส้นมาคลุกแล้วพี่เอากลับไปมันต้องเหลือน้ำอยู่แล้วสิ
ไม่เราก็แยกไปเลยง่ายกว่าไหมตักไปสักสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าช้อนยังไงมันก็เหลืออยู่แล้ว
ไม่แค่นี้เองนะ
ไม่คุก
คุกไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไม่ใช่ติดคุก
เอออยู่ไหน
บ้าน เขาอยู่แฟนเขาอ่ะเขามีคนดูแล
เหมือนพี่อะนะไม่มีใครเอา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 
จนพาใจมาเจ็บ
เออเอาเอาเรียบร้อย
นั่นไง
เอ๊ะมาลงโทษเด็กดักนี่
อ้าวเปรี้ยวอร่อยอ่ะ
ไฮโยเจลลี่รสหม่าล่าไหม
หืม
รสหม่าล่าไหม
เอ๊ะ เอาโยนลงไปละ
กีตา
ลงไปไหนอะ
เอาขึ้นมา
กำเนิดนะ
กินไปเลย
กำเนิดรสใหม่
กิน เร็วๆมันเสียของ
ยังอยู่
ของอร่อยอย่างนี้มันเสียของนะรีบกลืนแล้วรีบกินชิ้นนั้น
มันอาจจะอร่อยก็ได้ใครจะรู้
เออ เผ็ดหวานเนี่ยตัดกัน
เออ
ลงตัว
เอาดีไม่ดีได้ซองใหม่นะ
ถ้าต้ากินแล้วมันอร่อยบางทีโอ้โหอาจจะแบบเพิ่ม
หนึ่งสองสามครับ
โลดไปแล้ว
ร้อย
ยังจะเอาใหม่อีกเหรอ
หนึ่งสองสาม
มันไม่ได้แย่
แล้วนนดีไหม
มันจะไม่ได้ดี
เอ๊ะเผ็ด
ก็มันบอกไม่ถูกว่ะแล้วไอ้ที่หกไปนี่คือต้องหามาล้างให้เขาเนี่ยนี่โต๊ะ เค เอฟ ซี เลยนี่
หมดแล้ว
มา
ที่เหลือกองไปแล้วเดี๋ยวละทิ้งก่อน
ไอ้นี่ โอ้ โอเคอันนี้เสร็จแล้ว เฮ้ย จะฉีดอย่างนี้เลยเหรอ เอางี้เลยจริงดิ
เอออ๋อ
เฮ้ยให้ฉีดเดียว
แล้ว
แค่นี้แหละเออโอเค
พี่ก๊อตดึงสายยางกลับมาด้วย เพื่ออะไร เร็วๆอย่าอู้งาน
ขอเคลียร์ของก่อนนะ
ลงเลยไหม
แป๊บนึงนึง
มันคือพิธีกรรมสุดท้ายของเราแล้ว
เออ
ทำไมหอบอ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะมาใส่แล้วก็คลุกลงไปเลยนะทีนี้ ป๊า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  นั่นไงหกแล้วชิ้นหนึ่ง
โอ้ยมีเป็นตัน
ไม่เดี๋ยวเราใส่อีกอันหนึ่ง อืมคนไป
อุ้ย
เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะพอมันเข้ากันแล้วอ่ะมันก็จะแบบเคลือบทุกชิ้นเลย
ของพิต้ามันต้องผสมน้ำสักนิดนึง
อ่ะอยากใส่ไหมล่ะให้มันจางลงได้นะเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้วพอบอกนะ
ใส่อีก พอแล้ว
ว้าวเมื่อกระบายก็กรีน
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราได้ด้วยนะ อย่า
ช่องผมเล่นเนี่ย ใครแพ้โดนตี
อ่ะ
ไปเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
แน่แน่แน่ แน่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  สองสองสอง
ซ้อมอะไรอันนี้ช่องใคร
ช่องผม
ช่องฉันไม่มีซ้อม
ช่องผมช่องผมมีซ้ำ เอาไว้
อ่ะ
แน่ แน่แน่แน่
อ้าวซ้อมเหมือนกันช่องฉัน
มาได้
อ่ะ
แน่แน่แน่
แน่แน่แน่
แน่
แน่แน
แน่
่
แน่
แน่ เบาๆดีๆ โอ้โหโอ้มันหนัก มันหนัก มาตอนนี้เราคนแล้วเรียบร้อยทุกคนดูความแบบ โอ้ my god โอ้โห โอ้เรากินกับข้าวเนาะ
ไม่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 บอกเกี่ยวครับ
กินกับข้าวได้ถ้าเราไม่กินกับข้าวเธอกินกับใคร
อะไรอ่ะ
ไปไม่ทัน
นิ่งเลย
เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวแป๊บนึงนะทุกคน
ไปดิพี่
ขอเคลียร์ตัวแป๊บนึง
คิวใครดีวะพี่ คิวใครดีวะ
โอเคมาทุกคนตอนนี้พี่ปูเข้ามาแล้วนี่พี่ปูมาแล้ว
ขอโทษขอโทษได้ไหมนะขอโทษนะเดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอ่ะ
น้องมะลิพี่ขอถุงหน่อย
เวลาที่ช่อง KOT GREEN จะถ่ายงานอะไรเยอะๆของเยอะๆเรามีคนห่อกลับบ้านให้ละพี่ปูบอกอะไรน้องนะ
เอาถุงให้หน่อยพี่จะห่อกลับบ้าน
ถุงอะไร
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเทใส่ถาดกัน
เออ
มาดูนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หนอนไม้ไผ่ไงยังวะดีๆดิเออ เออนั่นแหละ
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก โอ้ยตอนอยู่ในหม้อว่าเยอะแล้วอู้ข้างล่างมันฉ่ำน้ำมากเลยทุกคน
เอาต้าลุยไง
ไอ้ไอ้นี่เหรอ
อุ้ยมีรอยงาด้วยเหรอ
เอาใบนางเหรอ เย้เอ้ยอย่าโดนสอกได้ไหมสอกเค็ม
จะล้ม
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงาแพงงาแพง
มันทำได้ไม่ใช่ของมันมาได้แบบมา
อุ้ยสวยมาก
อืมโอ้
มาก
สี
เดี๋ยวนะ
ถุงมันแปลกๆนะพี่
มาลิ มันเป็นถุงขยะ
มันคือหมึกกรุบ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่หมึกกรุบมันไม่ใช่หมึกกรุบมันคืออะไรพี่ก๊อต
มันคือหมึกแก่คลุกซอสหม่าล่า
สไตล์ตุ๊ดแก่
ไม่หมึกกรุบคือชื่อแบรนด์เขา
ดูได้พี่
เป็นไง
เผ็ดเหรอ
มันเผ็ด
มันเผ็ดขมอ่ะ
เออเผ็ด
นี่นี่ต้องอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย
อ่า
มาพี่บอส
มามาพี่มามา
มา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 
ชนคำเดียวแล้วชน
หนึ่งสองสาม
ชน อ่ากินจริงเหรอ
อืม อืมพอกินคำใหญ่ๆแล้วมัน เข้มข้นว่ะ
เออเออเขาว่า
ปกติแล้วอ่ะเวลาพี่กองเขาทำอาหารใช่ไหมเขาจะหนักเครื่อง
ใช่
เวลาเขาทำเมนูอะไรก็ตามมันจะหนักเครื่อง อันนี้หนักเกิน
อุ้ยแต่อร่อยอ่ะ
อ่าเผ็ด
ฉันจะชอบ
เผ็ดมาก
อุ้ยเผ็ดว่ะ
เดี๋ยวเอาอะไรนี่เอาคือว่ากินไม่ได้จะห่ออะไร
เอาเอาไปปรุงใหม่
มันกินไม่ได้พี่อ่ะ
โอ้ยโอ้โหไอ้ตั้งใจเอ็นชาว่ะ
อืม
ชาว่ะ
อุ้ยชอบแบบชอบความคิดกินคุกกับตรงน้ำอ่ะ
อ้าวเผ็ดเหรอให้ผมไม่เห็นเผ็ดเลย
อ๋อไม่เผ็ดเลยวิ่งเอาน้ำคนแรกมั้ง
คำท้ายไปละ
จริงๆนะสัตว์แรงมากเดี๋ยว
อ่าดิชา เอาแบบอะไร
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วแต่นะ
แต่มันแปลกตรงไหนปะไม่เผ็ดแต่มันชาทรมาน
ใช่มันชาเออลิ้นโดนอากาศแล้วมัน มันเหมือนมีเบี้ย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 ตรงลิ้นอ่ะ
มาขอคำท้ายของจริง
ว้า
อร่อยใครจะกินก็กินเถอะไปแล้ว
ก็ผมขโมยขนมมาล้างปากนะ
เฮ้ย หม่าล่ากินกับอะไรก็อร่อย
โอ้ มันเผ็ด
กินกับ เซี่ยงไฮ้ กินกับเซี่ยงไฮ้ค่ะทุกคนค่ะ อ่า
บอสอยากลองไฮโยอ่ะ พอกินแล้วรู้สึกไงวะ
อันนี้รสโคลา ชาลิ้นมาก ชากว่าเดิมอีกเพราะมันเปรี้ยว
อืม
ลองดู
จะเอาไงต่อดี เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นเอาไว้กินกินกินวันละสองสามคำก็พอ
จะบอกว่า จะบอกว่า
หืม
เฮ้ยเหลือคนนึง
อันนี้เป็นอาหารถาดแรกที่ช่องก๊อตกินทำแล้วเหลือเยอะที่สุด
ใช่เพราะมันเป็นของกินเล่น
มันเป็นของกินเล่นไม่ใช่เพราะมันเผ็ดมาก
ไม่
ขอบคุณกับอาหารมื้อนี้ครับแต่ว่าวันหลังไม่ต้อง
โอเค แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ไปสลัดเราแค่ไปสลัดงาจากหัวนะ
เขาจะบอกว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ผู้สามารถขับรถเกียร์กระปุกได้คือไอ้ถาดนี้แล้วพอมากินแล้ว
อยากกลับไปขับรถต่อแล้ว
เออ ไม่น่าขึ้นถนนใหญ่มาเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไฮยูเจลลี่ไฮเอ็นชาและฝากเพื่อนๆของเราทุกคนตามลิงก์นะครับ
อันนี้ช่องใครวะเนี่ย
ช่องปูแม่บ้านไฮเอ็น
ช่องนาตาครับครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีสิ
ครับ มาเรียเอาถุงใหญ่มาให้พี่หน่อย